สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรีวิวสินค้าที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ยังคงอยู่กับ Camping Gear นะครับ กับทางช่องของผมนะฮะ วันนี้จะมีสินค้าอะไรมารีวิว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ โอเคเอาละครับ ก็กลับมาพบกับการรีวิวสินค้ากันอีกครั้ง ก็ยังคงอยู่ในหมวดหมู่ camping เหมือนเดิมตามที่สัญญานะครับ ครั้งที่แล้วสัญญากันไว้ว่าเราจะมารีวิวเจ้าแก๊สหัวถังรุ่นนี้กันนะครับ ก็ชื่อรุ่นอะไรก็จำไม่ได้นะ เรียกแต่ว่าตัว 3,000 วัตต์ นะครับ อันนี้รายละเอียดของกล่องนะ อันนี้ซื้อมาก็คือได้แค่นี้จริงๆได้แค่นี้เลย แต่ที่รู้ๆคือน้ำหนัก 45 กรัมนะตัวนี้ Made in China แน่นอน ราคามันถูกมากๆนะครับ ราคามัน 100 ต้นๆอ่ะไม่ถึง 100 กลางด้วยเดี๋ยวเราแกะกล่องดูกัน ข้างในมีอะไร เฮ้ย ข้างในไม่ธรรมดานะ คุณข้างในนะครับ คุณดู ถุงผ้ากำมะหยี่เลยนะ เห็นไหม ถุงผ้ากำมะหยี่นะฮะ อันนี้ของ lixada นะ ถ้าอ่านชื่อยี่ห้อไม่ผิดนะครับ จะต้องเป็นยี่ห้อนี้แหละ lixada นะครับ ตัวนี้เน้นน้ำหนักเบานะ ไฟที่ได้ก็คงอย่างที่รู้ฮะ เตาหัวถัง นะฮะ ก็คงจะแบบ เน้นไฟอยู่ตรงกลาง อาจจะเหมาะแก่การพวก ต้มน้ำอะไรซะมากกว่าที่จะแบบมาหุงข้าวทำกับข้าวนะ พวกนั้นอาจจะหุงข้าวอาจจะไหม้เฉพาะตรงกลางก็ได้นะ นี่วาล์วพับนะครับ นี่ ก้านวาล์วพับได้นะ ก็ไม่มีอะไรนะ บวกลบอะไรก็ไม่บอกนะ เปิดทางไหนปิดทางไหนนะครับ มีโลโก้อยู่นะ lixada นะครับ เดี๋ยวเราลองมาชั่งดูก็แล้วกันว่าเจ้าตัวนี้มันหนัก 45 กรัมจริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองชั่งตัวเปล่าดูก่อนเลยนะ ชั่งตัวเปล่าดู ตัวเปล่าๆเลย หนักเท่าไหร่ 44 กรัม เฮ้ย ใกล้เคียงอยู่นะกับสเปคเขาบอกนะครับ รวมถุงด้วยอ่ะ ถุงด้วยเป็นเท่าไหร่ 47 กรัมก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ คาดเคลื่อนไปนิดหน่อยจากที่โฆษณาไว้นะครับ ตัวเนี้ยโดยปกติแล้วเป็นเตาที่ใช้กับถังซาลาเปานะ ถังซาลาเปาก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ มันเหมาะกับการแบบ เดินทางคนเดียวแบบ ออกอะไรนะเขาเรียก เดินเทรลอะไรเงี้ยไปเทรคกิ้งเดินป่า นะครับวิธีใช้เนี่ยมี3ขากางออกมาง่ายๆ นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวลองมาทดสอบกันคือผมไม่มีแก๊สซาลาเปานะเดี๋ยวผมจะใช้คู่กับอะแดปเตอร์นะครับ ใช้คู่กับอะแดปเตอร์แปลง โอเคเนื้องานคุณดูดิเตาราคา130 บาท140 บาทนะฮะคุณดูฮะ ซูมให้ดูใกล้ๆนะเห็นเกลียวไหม เห็นวาล์วไหม มันก็อาจจะไม่ได้เนี้ยบมากนะแต่ถ้าคุณแบบ มือใหม่หรือว่าแบบอยากได้แบบงบไม่สูงอ่ะสำหรับไปออก ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็ น่าสนนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยว มาแกะดูอันนี้เลยอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยเดี๋ยวทำรีวิว ละเอียดอีกทีก็แล้วกันนะมันมีข้อเสียอยู่เจ้าอะแดปเตอร์แปลงตัวเนี้ย ผมลองสังเกตดูดีแล้ว นี่เป็นอะแดปเตอร์ที่ใช้แปลง จาก เตา แก๊สซาลาเปา มาใช้เป็นแก๊สกระป๋องยาวนะฮะ กางขาก่อนแล้วก็เอาเตาใส่เข้าไปนะฮะ เจ้าขาตัวนี้ก็ราคาไม่แพงเหมือนกันนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หมดเลยแล้วกัน ทั้งเตาทั้งขาอันนี้นะฮะ ขาอะแดปเตอร์ นี่เป็นร้านที่ผมสั่งจากในไทยนะขามันนะเพราะว่าเคยสั่งนอกแล้วมันหลายวันอะมันไม่ยอมส่งผมก็เลยกดยกเลิกไปเลย อ้าวเดี๋ยวทำไมไม่เข้าวะ เกลียวล้มแล้วมั้งนี่ โอเคใส่ก็ระวังนิดนึงนะเมื่อกี้เกลียวเกือบล้ม โอเคนั่นแหละจากนั้นเราก็มา ต่อตรงนี้นะฮะสำหรับใส่แก๊สกระป๋องยาว อันนี้ก็ไม่เคยใช้นะเดี๋ยวลองพร้อมกันแต่เจ้าตัวนี้มันมีข้อเสียอยู่อย่างนึงนะคือมันไม่มี แมกนีโตในตัวนะครับ โอเค ได้ละ มาละเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับกับเจ้าเตาตัวนี้พร้อมอะแดปเตอร์แปลงนะครับมีขาวางก็เอาไว้ไกลนิดนึงเนาะ ก็เดี๋ยวลองเปิดเบาๆดูก่อนก็แล้วกัน โอเค ประมาณนี้นะฮะ เฮ้ยแรงอยู่นะ คุณทำเป็นเล่นไป ได้อ่ะเดี๋ยวดูหยิบกล้องให้ดูไฟนะฮะ ได้เลยนะเตาราคา100 กว่าบาทคุณ พร้อมขาแปลงอีก200อ่ะ ชุดนี้ผมให้ไม่เกิน400 บาทนะครับ เป็นไงบ้างคุณภาพ เตาราคา100 กว่าบาทคุณ เตาจีนนะราคา100 กว่าบาทได้ขนาดนี้ โอเคหรือเปล่าก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ แต่ ระยะยาวผมก็ไม่มั่นใจนะ ว่ามันจะโอเคไหมสำหรับระยะยาวนะครับ ก็เป็นเตาสำรองใส่กระเป๋าไว้ก็ดีนะฮะเอาไว้ต้มน้ำต้มท่าอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ผมคงไม่ได้มานั่งต้มน้ำให้ดูนะเพราะว่ามันมีหลายคนทำไว้แล้วนะผมให้ดูแค่คุณภาพ กับราคานะครับว่ามันเหมาะสมกันไหม เสียงโคตรดังอ่ะคุณดูดิ ถ้ามันหลีได้คุณดู มันหลีนะ ปรับได้ละเอียดมากนะดูดิ เนี่ยคุณดู ความละเอียดของ การปรับของมันน่ะ เป็นไงครับ พอใช้ได้ไหมเตา ราคา100ต้นๆนะตัวนี้ถือว่าไม่แพงเลยเอาเป็นว่าผมให้เป็นตัวเลือก นะครับสำหรับใครที่ว่าอยากได้เตาราคาประหยัดหรือว่าเป็นมือใหม่นะที่ว่าเพิ่งเข้าวงการ camping นะครับจะไปออก trail เดินป่าเดินอะไร งบไม่เยอะนะ โอเคยังไงก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับยังเหลือเตาอีกหนึ่งตัวนะอยู่ในกล่องนี้ เดี๋ยวเราเจอกันเลยคลิปหน้ารีวิวต่อเนื่องกันเลยครับส่วนจะลงเมื่อไหร่นั้นแล้วแต่ความขยันของคนตัดต่อนะก็คือผมนี่แหละคนตัดต่อ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ